เจดีย์ ตเขาเรียกว่าแยกเจดีย์เนาะตรงนี้ พอแยกเจดีย์นี่คือถ้าเรามาฝั่งนี้นะ มาจากสถานีรถไฟเดินมา ไม่ใช่เดินมา นั่งรถสองแถวจากสถานีรถไฟมา มาลงเจดีย์แล้วก็ฝั่งโน้น โอ้ยรถบางลูก รถบางมาแล้วลูก รถมาแล้วไปดูรถดีๆ แล้วก็เดินเลี้ยวเลี้ยวทางนี้ ก็คือจะเป็นวัดใหญ่ชัยมงคล แล้วก็วัดพนัญเชิง ทีนี้ตอนที่เรามารถสองแถวจะพาเราไปลงฝั่งโน้นแล้วเราวิ่งข้ามถนน กี่เลนอะตรงนี้สี่แปดเลนหรือเปล่า <laughs> แปดเลนหรือเปล่า รถมาแล้ว รถมาแล้วมา เอารถมาแล้วพี่ตังมาเร็วมาโบกตรงนี้เร็ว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  มาเร็ว เนี่ยแล้วรถสองแถวไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือเปล่า ผ่านหรือเปล่า ถามเขาดูไปสถานีรถไฟหรือเปล่า ไปสถานีรถไฟหรือเปล่าคะ เนี่ยขึ้นจากเจดีได้เลย ว้ายได้ขึ้นแล้วนี่ไง จากเจดีมาเรามารอฝั่งนี้ตอนที่ขามาจากสถานีรถไฟเราก็รอฝั่งโน้นแต่เราเดินเข้าไปในนั้นน่ะมันจะเดินเข้าไปในวัดใหญ่เราต้องเดินเพราะว่า เอ่อรถสองแถวไม่มีแต่ถ้าใครไม่ไหวก็เอ่อตุ๊กตุ๊กมีแล้วก็มอวินมี มีวินแล้วก็มีตุ๊กตุ๊ก แต่ที่เราที่พี่อ๋อยมารอบนี้คือเดินเดินเข้าไปถามว่าไกลไหมก็ ก็เดินได้อะถามว่าใกล้ก็ก็ไม่เชิงใกล้ไกลก็ไม่เชิงไกลอะครึ่งๆอะตัวเอง แล้วก็คือเดินได้อืมพอรู้สึกเหมือน เอาเป็นว่าเดินได้แล้วกันอืมเดินได้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาข้อเข่าอะไรก็แนะนำให้เดินเนาะ ขนาดพี่อ๋อยเดินนะตอนนี้คือตอนเที่ยงตอนตอนเรามากี่โมงนะประมาณสิบโมงได้ไหม เนาะ ประมาณสิบโมงนะตอนตอนที่เดินอะประมาณสิบสายๆอะแล้วก็เดินออกมาตะกี้ เดินออกมาตะกี้ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ เที่ยงกว่าใช่ไหมหรือว่าบ่ายโมงบ่ายโมงยัง บ่ายโมงเนี่ยเดินมาแดดเปรี้ยงๆคือเดินไหวตอนขาไปนี่คือมันจะรู้สึกว่ามันจะไกลหน่อยนะแต่ว่าเอาจริงพอขากลับนี่แป๊บเดียวเลยเดิน ขากลับแป๊บเดียวเลยเดิน มีของขายเยอะแยะเลยโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวกับสายไหมนี่คือแบบโหสองข้างทางนี่บอกเลยว่าของกินเนี่ยเยอะมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะก็คืออ่าจากสถานีรถไฟนะ มาถึงเจดีย์ตรงนั้นคือสิบบาทรถสองแถว แล้วก็ขากลับยังไม่แน่ใจว่ายังไม่ได้จ่ายราคาเท่ากันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะเท่ากันนะ น่าจะเท่ากันเดี๋ยวไปถึงสถานีแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยต่อ อี พี หน้าเนาะขอบคุณมากเลยสำหรับการติดตามยังเห็นเจดีย์อยู่เนาะตรงนี้ยังเห็นเจดีย์อยู่เนาะขอบคุณมากเลยฝากติดตามด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยกดกำลังเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย <laughs> เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกดกดใจให้ด้วยกดอะไรนะเขาเรียก Subscribe ใช่ไหมเออกดฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณ